ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
ครับ จะพามาเบิ่งนะครับ วิธีใส่ตะแกรงนะครับใส่ตะแกรงหน้าตู้ ตัวนี้เป็นตู้นะครับเป็นตู้บีเอ่อเทอร์โบนะครับเทอร์โบ อ่าสิบแปดนิ้วนะครับตู้เทอร์โบสิบแปดนิ้ว อ่าความสูงแค่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับเจ็ดสิบห้าเซน ตัวนี้เป็นงานตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้เป็นงานตะแกรงฉีกนะครับ ขันน็อต ขันน็อตหน้าตะแกรงนะครับ น็อตหน้าตะแกรงนะครับทั้งหมดนะครับให้แน่นนะครับยึดเพื่อ ความแข็งแรงนะครับตะแกรงเป็นตะแกรงฉีกนะครับล็อตนี้เป็นตะแกรงฉีก นะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าบางท่านก็สั่งเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มจากโรงงานนะครับแต่เซตนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วความสูงเจ็ดสิบห้าเซนนะครับลึกแปดสิบนะครับ น้ำหนัก อ่าก็พอพอพอยกนะครับพอดียกนะครับยกคนเดียวไหวนะครับ ให้เสียงที่กระชับนะครับออกเร็ว นะครับ แนว แข็งๆนะครับกระแทกกระแทก นะครับลูกเบสหนักๆลูกกระเดื่องหนักๆเนี่ยนะครับ กับเทอร์โบตัวนี้เลยนะครับผม ผลิตจากโรงงานนะครับไม้นะครับไม้อัดนะครับเป็นไม้อัดเกรด A ไม้อัดเกรด A ภูเขานะครับไม้อัดภูเขายี่สิบมิลเกรด A นะครับ ตัวนี้นะครับ กำลังทำการ ยิงน็อตหน้าตะแกรงนะครับยิงน็อตหน้าตะแกรงเพื่อความสวยงาม นะครับและก็แข็งแรงนะครับน็อตเราจะยิงกันถี่ๆเลยนะครับ ยิงเข้าไปทีๆนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีเสียงนะครับ เวลาเปิดเบส มันมีเสียงไม่ให้มันมีเสียงสั่นสะเทือนนะครับจากตัวตะแกรงนะครับ เราก็สิยิงน็อตเข้าไปหนาๆเลยนะครับ น็อตทั้งหมดสิบเก้าตัวนะครับน็อตทั้งหมดสิบเก้าตัว ยิงเข้าไปสิบเก้าตัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตู้หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ น็อตตัวนี้เป็นน็อตชุบนะครับ ชุบโครเมียมนะครับกันสนิมและสวยงามนะครับผม เสร็จแล้วนะครับกับการ ขันน็อตหน้าตะแกรงตู้นะครับตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตัวที่ อันนี้คือตัวที่ขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ติดโลโก้นะครับ ยังไม่ได้ติดโลโก้ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่อง TSL Channel นะครับ ช่างทำตู้ลำโพง by TSL Speaker นะครับ ทีมงาน TSL System นะครับผม ตู้ลำโพงกลางแจ้งเทอร์โบ บี วี เสียงกลางไลอาเล่ดอกคู่ดอกเดียว พี เอส สิบห้า พี เอส สิบสอง นะครับผม